สมาชิกในประเทศและต่างประเทศนะครับนะ FC ที่รักทุกท่านและที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมาให้ ข้างบนตรงๆไม่ต้องกลับ 20 ชุดนะครับ หลัก 15 ตัว หลักหน่วย 4 ตัวนะครับ ตรงๆไม่ต้องกลับกลับถือว่าผิด 20 ชุด ถือว่ากำไรเยอะแล้วนะครับท่านจะมิกนะ ไปซื้อ N3 ได้เสมอยังไงก็กำไรเล่นไปให้มีกำไรนะครับแล้วชุดเดียวชุดเดียวนี่มันคือ ตัวเน้นนะครับ แต่อยากให้ท่านสมาชิกที่ไม่เคยถูกหวยให้เล่นเต็มสูตรก่อนนะครับนะถ้าเล่นแบบธุรกิจ ทุนน้อยก็เดี๋ยวอาจารย์จะเน้นให้5ชุดนะครับ5ชุดตรงๆนะครับนะ5ชุดตรงๆนะครับ ตั้งแต่นี้มา63มาครับหลัก10ยังไม่ผิดเลยนะท่านจะพิกนะ นี่เข้าเห็นไหม หลัก10มาตลอดนะครับ มาตลอดเลยมาตลอดเลย นะครับนะ งวดนี้ นี่ งวดที่แล้วก็56นะครับมี6งวดนี้6 7 8 6 7 8แต่อาจารย์จะฟันให้ตัวเดียวหลักหน่วยนะครับนะฟันให้ตัวเดียวจะได้5ชุดนะครับงวดนี้นะครับนะคอยติดตามชมนะครับ นี่ไงสูตรแม่สูตรมาตรฐานสูตร โอ้สูตรเทพ ยังเรียกว่าพ่อเลยสูตรนี้นะครับนะ สูตรมหาเทพเลยนะครับ หลักหน่วยสูตรนี้แม่นมากนะครับ ยังไม่ผิดเลยนะครับหลักหน่วยนะ5ตัวยัง4ตัวยังไม่ผิดเลยนะครับนี่ แต่ส่วนมากจะมา2ตัวนะสูตรนี้สังเกตได้ดีมันจะเป็นคู่โต๊ดนะครับ ไม่คู่เงินกับคู่โต๊ดนี่ไง1 2 6 9เห็นไหมครับ มันจะมา2 1เลยนะคู่โต๊ดด้วย แต่เอาหน่วยเป็นหลักนะครับนะบอมาวันนี้8 9 3 6เห็นไหมครับ มา8กับ3มันจะมาคู่โต๊ดแต่เอาหน่วยเป็นหลักนะมันจะมา2ตัวในนี้นะครับนะในนี้จะมา2ตัว4ตัวจะมา2ตัวบ่อยมากเลยครับ จะเบิ้ลจะหามก็อยู่ในนี้แหละครับ เห็นไหมครับวันนี้ออก8 6 3นี่นะครับมา8กับ3นะฮะสังเกตได้ดีนะครับวันนี้209เห็นไหมครับมา0กับ9เห็นไหมครับมา2ตัวบ่อยนะครับ779เห็นไหมครับมา7กับ9เลยนะครับนะ แต่เอาหน่วยเป็นหลักนะครับนี่00ก็ถือว่ามา2ตัวเบิ้ลก็เบิ้ลอยู่ในนี้700เนี่ยทำคู่โต๊ดก็ยังได้7 7กับ0เลยนะครับเห็นไหมมาบ่อยเนี่ย377ก็มา3กับ7เห็นไหมครับ สังเกตให้ดีๆ นะครับ8 8 9 4ไหมมา9กับ4มา2ตัวบ่อยนะครับนี่มา6กับ3นะครับ วันนี้มา6 8 7นะวันนี้มา6กับ7นะครับมาคู่โต๊ดเห็นไหมบอกว่า4ตัวนี่มาคู่โต๊ดนี่โอ้สูตรนี้ดีมากนะครับ ดีมากท่านจะไปยิกนะ อันนี้7 8 2 5เห็นไหมมา2กับ7เห็นไหมมา2กับ7เลย3 4 8 1นะครับมา3กับ8เห็นไหมมา2ตัวเลยนี่แต่ไล่มานี่ยังไม่ผิดนะดูว่าจะผิดงวดไหนงวดนี้309มา0กับ9เห็นไหมครับ วันนี้825มา2กับ5เห็นไหมครับไอ้325ไอ้352นะครับมา5กับ2เลยนะครับ วันนี้ 392มา9กับ2นะครับเห็นไหมมา2ตัวบ่อยเห็นไหม246มา2กับ6นะครับหายากนะสูตรนี้4ตัวมา2ตัวทำเป็นคู่โต๊ดได้นะครับท่านจะพิก งวดนี้อะไรเลย324มีงวดนี้มาตัวเดียวนะครับมีงวดนี้มาตัวเดียวแต่เอาหน่วยเป็นหลักนะครับเนี่ยส่วนมากจะมา2ตัวเห็นไหมครับเนี่ยทักไม่ได้เลยเนี่ยมาชดเชยงวดนี้ไง7825มา3ตัวเลยออก852เลยเห็นไหม สูตรนี้ดีมากนะท่านจะพลิกนะ0158เนี่ยมา5กับ8เห็นไหมครับ นะ5603เห็นไหมมา3ตัวเลย356เลยเห็นไหมครับโอ้โหมันสูตรนี้หายากนะครับนี่สูตรอย่างนี้นะครับวันนี้7825ใครไม่มี2ตัวอย่างนี้ แต่เอาหลักหน่วยเป็นหลักนะครับแต่ต้องมา2ตัวในนี้นะครับเอาหลักหน่วยเป็นหลักนะครับเอาหลักหน่วยเป็นหลักนะ7825นะครับ7825แต่เอาหลักหน่วยเป็นหลักนะครับท่านจะไปยิกนะเอาหน่วยเป็นหลักเลยนะครับนะนี่ในนี้มา2ตัว จานยังไงก็ว่ามา2ตัวไม่แค่ผิดงวดเดียวเองงวดนี้มา2ตัวในนี้ มา2ตัวมาแบบไหนนะ <coughs> คอยติดตามชมก็แล้วกันนะครับ ดูตามลายแล้วนี่เคย <coughs> นี่งวดนี้อีนี้ก็เคยนี่352มา5กับ2นะครับ ตกเลข7นะเนี่ย7825ทีไรมา5กับ2ทุกทีเลย <laughs> มี5กับ2 5กับ2ต้องติดนะครับ นะเราดูตามอะไรเนี่ย7825เอ๊ะมี2 2ติดตลอดเลยท่านจะมีไม่2ก็5นี่ต้องติด2นะเป็นตัววิ่งได้เลย นะครับติด2กับ5ตลอดเลยนะครับ7825ตก782เราดูตามลายด้วยหวยดูตามลายหวยด้วยนะเช็คตามลายด้วยนะครับ นะ เช็คตามลายด้วยนะครับ แต่ห้องสูตรเดี๋ยวจะให้สูตรนี้นะครับนะในห้องสูตรนะ ห้องสูตร VIP อาจารย์จะให้สูตรนี้ไปนะครับนะสูตรนี้นะครับในห้อง VIP สูตรนี้อาจารย์ให้ไปนะครับนะ5 4ตัวมา2ตัวแต่เอาลงหน่วยเป็นหลักนะครับนะแต่ให้ห้องสูตรนะครับใครอยากเข้าห้องสูตรนู่นแหละรอสิ้นปีถึงจะเปิดปีละครั้ง นะครับปีละครั้งห้อง VIP ห้องสูตรด้วยแล้วก็ได้สายด่วนก่อนเพื่อนด้วยนะ ใกล้สิ้นปีแล้วท่านจะพี่ตอนนี้คน ถามมาเยอะเลยจะอยากเข้าแต่ใจเย็นนะครับเพราะมีหนังสือเพราะรอหนังสือให้ด้วยนะครับมีหนังสือสูตรให้ด้วยนะครับใครอยู่ห้องรายปีนะครับนะใครอยู่ห้องรายปีนะครับนะ ปีหนึ่งสมัครครั้งเดียวนะครับห้อง VIP นะแล้วมีหนังสือราคา350 บาทให้ฟรี1เล่มนะครับรอทำหนังสือก่อนถึงสมัครนะครับนะใจเย็นนะครับเพราะมีหนังสือให้เล่มหนึ่งนะครับหนังสือราคา350 บาทนะครับแต่เพราะรายปีปีละครั้งหนังสือให้ออกให้ปีละครั้งปีนี้เด็ดกว่าที่หนังสือกว่าปีที่แล้วด้วยนะครับนะปีนี้นะครับนะแต่จะให้เปิดให้จองเดือน เดือนเนี่ยเดือนธันวาให้จองแล้วนะครับนะเดือนธันวานะครับแต่จะให้กล่าวว่าให้ทันก่อนปีใหม่นะครับนะใครอันนี้ก็นั่นแหละ ID Line อาจารย์ไว้ให้ทักไว้เลยนะครับนะว่าสมัครรายปีจองไว้เลยครับว่าต้องการสมัครรายปีอาจารย์จะ และเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ไว้นะครับจะจดไว้ว่าใครจองเพราะเราพิมพ์จำนวนจำกัดเอาแค่จองเท่านั้นนะครับเอาแค่ยอดจองห้อง VIP เท่านั้นนะครับนะ มีหนังสือให้ราคา350 บาทใครไม่ต้องสมัครห้อง VIP ก็เอาจองหนังสือได้นะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับหนังสือปีนี้ ครบเครื่องแน่นอนนะครับมาใคร ได้จองก่อนอาจจะได้ ในปี67มันยังใช้ดีอยู่นะครับจะแถมหนังสือเพราะว่าเราสั่งเพิ่มปี67มาแถมให้นะครับเพราะจำนวนจำกัดว่าเดี๋ยวจะไปเช็คดูว่ามันมีกี่เล่มแค่นั้นเองใครได้ก่อนได้เปรียบจองก่อนได้เปรียบนะครับ นี่นะครับนะนี่ นะครับมา2ตัว เดี๋ยวให้สูตรในห้องสูตร VIP ห้อง VIP นะสูตรนี้นะครับนะ4ตัวมา2ตัวหาอีกตัวหนึ่งมาใส่ ได้ถูก3ตัวแล้วก็ทำพันขึ้นมา3ตัวท่านจะมีแต่ไม่ครบ3ตัวหรอกในนี้ดูแล้วนะไม่ครบ3ตัวหรอกนะครับบอกไว้ก่อนเลยเต็มที่ก็มา2ตัวยังไงก็มา2ตัวไม่ครบ3ตัวดูแล้วไม่ครบ3ตัวในนี้นะครับมี2ตัวถ้า3ตัวถือว่าฟุกเลย <laughs> นะครับนะนี่ เดี๋ยวยิงให้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานี่อาจารย์ฟันให้แล้วคนทุนน้อย ถ้าคนทุนหนักก็นี่25ชุดตรงๆเลยไม่ต้องกลับถือว่าผิด ให้ตรงๆเลยนะครับ25ชุดนี่นะครับ25ชุดตรงๆนี่อาจารย์ฟันให้8ตัวเดียวนะ นี่ลองดูนะครับ ฟันให้8ตัวเดียวข้างบนนะครับนี่ฟันให้ก่อนเลยนะครับ FC ที่รักที่คอยติดตามให้8ตัวเดียวโคโลเลยบนนะครับบนนะ บนนะเดี๋ยวไม่คล่องใจอีกบนหรือล่างอีก บนนะครับ ฟันให้8ตัวเดียวนะครับฟันให้8ตัวเดียวนี่ เน้นให้ คนทุนน้อย38 68 78 88 98นะครับนะนี่25ชุดตรงๆโอ้ย20ชุดตรงๆไม่ต้องกลับนะครับไม่ต้องกลับเดี๋ยวสูตรนี้ ท่านจะไปเช็คในห้อง VIP นะเดี๋ยวอาจารย์ส่งให้นะ4ตัวมา2ตัวนะครับ4ตัวมา2ตัวนะครับใครทุนน้อยเอาตัวเลขไปเลยไม่ต้องเอาสูตรเดี๋ยวคิดปวดหมองนะครับนี่เอาไปเลย25ชุด เน้นให้5ชุดแค่นั้นเองขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ